สวัสดีครับพบจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ อรุณสวัสดิ์นะครับตอนเช้า เอฟ ซี ตุกตานที่น่ารักนะครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ทีมหลังบ้านแล้วก็ เอฟ ซี เด็กๆแก๊งสี่ขาครับผม นี่ อรุณสวัสดิ์นะครับ เอฟ ซี ต่างประเทศ ทุกคนทุกท่านที่น่ารักนะครับที่ยังติดตามและก็ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมเนาะ เช้านี้ก็กับบรรยากาศ ก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะหลังจากฝนตก เมื่อเมื่อเมื่อวานตกหนักมากๆครับผมเมื่อคืน แต่ก็นั่นแหละครับเพราะ อ่า ใต้คลิปแล้วก็ลงให้ เอฟ ซี ดูนะครับพอสักพักนะครับลุงเดียอยู่กับดีดีแล้วก็รองเอาไม้ดัน ไม้ด้านนะครับปูรองให้เขานอนด้านบนนะครับสักพักก็ฝนยึดนะครับ แล้วก็เอา เสื้ออ่า เอาซาดนะครับผมเนาะ ปิดบนแล้วก็ปูให้เขานอนนะครับ นี่เช้านี้ ไปปั๊บแอบไปห้าปีโดก็ไปเล่นโดไปแล้วครับ ไปเล่นกันนัวหลังบาน ลุงจะงงจะงานั่นเลยครับผม อ่า คุณจางลุงคุณจางนะครับผมเนาะ พระเอกจองปะนางครับพอดี นู่นก็วิ่งไปเล่นกันที่ปอใหญ่นู่นครับ ไม่ทราบว่าปอใหญ่ไป ช่วยตัดใบข้าวใครเนี่ยครับการนี้ก็ไม่ทราบกันครับผมหน้าแปลงนั้นโรงเรียนไม่ได้รู้จักเนาะ ไม่รู้ว่าแปลงของใครครับคือเนี่ยครับ จากชาวบ้านนะครับเขาก็รวมด้วยช่วยกันนะครับช่วยแรงช่วยนั่นช่วยนี่กัน นะครับ ไปดีๆเดินไม่ต้องวิ่งลงไป จนบนรถกาตะกี้ก็ตามกันไปกับแต่ไม่ทราบไปไหนเลย มีแต่ เสียโดกับผมกับเนี่ยดีๆเดินกับลุงเดีย เสียโดวิ่งไปหน้าถนนแล้วครับ สงสัยเห็นปานางกับหมูวน ก็เลยวิ่งไป ดีๆลุงเดียเรียกว่าเนาะ วิ่งมากไม่ได้ <laughs> เดินงอนตัวเล็กตัวเล็กเลย ดู ยายก้น ของพ่อใหญ่นะรองเท้าพ่อใหญ่อ่ะ อ่ะน้อง ไปเดินไป ไม่เอาน้ำมันมานี่มา ไปเลยไปนี่นี่นี่ เมื่อเมื่อ มา ดีดีว่างงหมดเลยอ่ะ เล่ง ตายมั่งเล่งกลางมั่งเล่งอีสานมั่ง น้องฟังไม่รู้เรื่อง มาเร็วมา เร็วเดินเดิน นี่นะครับบรรยากาศยามเช้าๆหลังจากฝนตก หน้านะครับน้ำได้ข้าวเลยข้าวได้น้ำ น้ำได้ข้าวข้าวได้น้ำเลยครับผมเนาะ ช่วยพอดีครับพอใหญ่ตัด นี่ ธรรมชาติล้วนๆครับผม อากาศบริสุทธิ์ ทีนี้เขาก็ สักพักนะครับจะว่านปุ๋ย แต่นั้นแหละเราก็จะ ต้องทนกลิ่นยาฉีดอีกประมาณระยะหนึ่ง เวลาข้าว เริ่มจะตั้งทอง นะครับอันนั้นก็แต่อันนั้นก็ยังอีกหลายเดือนอันนี้ส่วนมากจะเป็นว่านปุ๋ยก่อนครับปุ๋ยเม็ด วนเวียนแบบนี้นะครับทุกปี ไปนี่สาวน้อยนะครับ ส่วนอานุ่มน้อยเอ้า ตัน ไปตั้งไหนอ่ะ นี่น้องไปได้เลยอืม มันพาเรามา มาทางนี้มาเร็วมามามานี่อย่าไปเล่นโน่นมาเร็วมา เดี๋ยวมานี่ก่อนมาเร็วมา มาเร็วกินอาหารเม็ดก่อนมา รองท้องก่อนมาเร็ว สงสารกับสาวน้อยเดี๋ยวให้กินอาหารเม็ดก่อนครับ เอาแอบมานอนนี่เองอ่ะ อ๋อ เจอแล้ว มาเช้า ใจรถหน่อย เออ มาดีๆเข้าไปไปเข้าไปเร็วเออดีๆน่ารักอยู่แล้ว เออให้ดีๆพูดง่าย เออ ไอ้เด็กดื้อพูดยาก เอาดีๆกินน้ำก่อนนะ อ๋อ <laughs> แม่มาตัวอยู่ตั้งนาน เออ <laughs> เป็นไง ฮะเป็นไง มันก็เดินห้าตัวตั้งนาน ฮะ <laughs> ป้านางมาลามมาตรงนี้เอง เอ นี่ใส่อาหารเม็ดมาก็กินเล่นๆก่อนนะครับ นี่ไงหิว ไม่ให้จับเมื่อเกิน แต่ว่าไม่ต้องห่วงกับบุญรอดเขาเอาตัวรอดนะครับผมเนาะ เขาห้ามุมเขาห้าที่รับฝนเลยนะครับเพราะในบ้านในไรมันมี แต่ดีๆเขาไม่รู้จักครับ ลบไม่เป็นหรอก จะอยู่สภาพประมาณนี้ครับบุญรอด เขาลูกตุงนะครับเจียวจานมาเหมือนพอก็ เสียโดฝึกมาอย่างดีครับดื้ออย่างอย่างดีตั้งคู เหมือนกันเลย ห้าตัวอยู่ตรงนานลุงเดียนึกว่าไปไหน ก็เดินหาบุญรอดตั้งนานว่ามันไปไหนเพราะเขาเห็นมันวิ่งกันไปสามตัวใช่ไหม แล้วอยู่ๆมีเสียโด กับดีดี ก็เดินหาไปหามั่วตัวหมด กลับมาถึงมานอนเขาก็โอ้นั่นน่ารักจังมานอนที่ไหนได้เธอใส่สร้อยคอไว้ นี่บางเจ้าแต่ว่าเขาว่านก่อนตัดใบข้าวก่อนนะครับเขาก็ใส่ปุ๋ยนะครับเริ่มใส่ปุ๋ยมั่งแล้วนะ หนาข้าวเนาะ เอา นี่ อืม เหี่ยมู่ครับ เฮีย หมู มาฟิน อุ้ย อุ้ยอุ้ยตำหน้าตำตาดูครับ อืม
วันนี้วันที่สามสิบ
อืม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวให้ พนางพาเงียหมู เอ็กซ์ไซส์ สักรอบ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับผมโอ้ นู่น ใครมาหนูเงียหมู ฮะ โอ้ บ่เสียโด เสียโดจำได้นะครับ โดโด ต้อนรับเสียล้อจมจมูกเลยเสียโด ยองล้านใจเขาครับ โอเคครับผมเราคลิปนี้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม